Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาจะมาต่อจากเมื่อวานนะ ผมรีวิวค้างไว้นะครับ หนังสือชื่อ Help Your Child Manage Their Moods หรือถ้าแปลเป็นไทยนะ คือช่วยให้ลูกของคุณเนี่ยสามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้นะครับ แต่หนังสือไม่มีแปลไทยนะ เข้าใจว่าน่าจะมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ คนเขียนคือคุณหลุยส์แบตตี้นะครับ ผมซื้อมาจาก Asia Book นะ ก็วันนี้น่าจะมารีวิวให้จบนะครับ สองวันนะ เมื่อวานรีวิวค้างไว้นะ ก็ข้อแนะนำมันถัดไปนะ จริงๆเรื่องของอารมณ์บางทีมันก็มีส่วนเป็นผลกระทบมาจากความสุขสบายในร่างกายของตัวตัวเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กอารมณ์ดีนะครับ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีก็ต้องให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานมากๆเลยก็คือเรื่องการกินนะครับ พยายามหลบเลี่ยงเนาะ ถ้าเกิดเด็กๆ คือผมเข้าใจนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะ เด็กก็ชอบ คือพวก junk food พวกอะไรเงี้ย กินบ้างได้ แต่ว่าอย่าเยอะนะครับ น้ำอัดลม น้ำอัดลมอย่างเงี้ย อย่าไปกินเยอะนะครับ พยายามกินอะไรที่มัน healthy นะครับ ทุกคนคงพอเข้าใจนะครับ แล้วก็อย่าไปกินหวานเยอะนะ พอเด็กอ้วนอ่ะ สมยกตัวอย่างนะ กินเยอะพอน้ำหนักขึ้นอ้วนโดนเพื่อนล้ออีก เครียดอีก มันมันเป็นลูกโซ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนเนี่ยที่แบบอืมกินดีอ่ะจิตใจอ่ะร่างกายมันสดชื่น จิตใจมันก็สดชื่นตาม ก็จะมีข้อแนะนำเรื่องการดื่มน้ำนะครับ ก็ควรดื่มน้ำให้เยอะนะครับ เขาบอกว่า ถ้าอายุประมาณสักอ่าสิบอ่า สี่ถึงสิบสาม นะครับ น่าจะดื่มน้ำ หกถึงแปด แก้วต่อวันนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าลูกท่านดื่มน้ำหรือเปล่านะครับ ออกกำลังกายนี่ก็เบสิกพื้นฐานนะครับ ให้เด็กเลือกนะ อยากชอบเขาชอบทำอะไรชอบวิ่งก็วิ่ง หรือชอบไปเตะบอลกับเพื่อนไปอะไรเงี้ย ให้เด็กใช้เวลาออกกำลังกายให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวนี้หลายคนก็เรียนอย่างเดียวนะ บางทีผมเห็นแล้วสงสารเลยนะครับ นั่งเรียนกันแบบหน้าดำหน้าแดงเลยอ่ะ อ่านหนังสือติวสอบอะไรเงี้ย ตัวนิดนึงนะครับ ให้เด็กไปวิ่งเล่นบ้างนะ ใช้เวลาแบบสนุกสนานแบบเด็กๆบ้าง อันนี้ก็เวลาจะนอนนะ อย่าเพิ่งให้เด็กไปไปเล่นไอ้พวก screen time ต่างๆ มือถือแท็บเล็ต เพราะพวกนี้มันมีแสงสีฟ้าแล้วมันทำให้เด็กนอนไม่หลับนะครับ พอนอนไม่หลับแล้วก็พานไปอีก ตอนเช้าต้องตื่นเช้า ตื่นเช้ามาก็ง่วงนอน ง่วงนอนก็หงุดหงิด เห็นนะ มันจะต่อเนื่องไปถึงอารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นอนให้ให้เร็วนิดนึงนะครับ แล้วก็ลดการดู screen time ลง แล้วเขาพูดถึงห้องนอนเหมือนกันนะครับ ห้องนอนก็ต้องมืดเนาะ อย่าไปเปิดไฟนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเพราะมันจะทำให้เรานอนไม่หลับ อันนี้ก็ basic พื้นฐานนะ อีกเรื่องคือจัดระเบียบที่บ้านนิดนึง จัดระเบียบคือของอะไรที่มันรกรุงรังเนี่ย มันก็ มันก็พอเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดอ่ะเห็นแล้วมันก็วุ่นวายหาของไม่เจอก็หงุดหงิดอีกนะครับก็พยายามจัดโต๊ะจัดอะไรให้มันให้มันดี อีกอันนึงพยายามทำ routine ให้ชัดเจนนะครับอย่างเช่นก่อนนอนควรทำอะไรนะบางบางคนก็แนะนำง่ายๆนะ bath book bed อันนี้ผมทำนะครับแต่ลูกผมก็ไม่ได้ทำนะ bath ก็คืออาบน้ำเสร็จ book ก็คืออ่านหนังสือ bed ก็คือนอนหลับผมผมทำทุกคืนเลยนะ เอาเอางี้เกือบทุกคืนแล้วกันคือ พออาบน้ำเสร็จเนี่ยถ้าผมไม่ขึ้นมันมืดเกินไปเนี่ยผมจะหยิบหนังสือข้างหัวนอนมาอ่านแล้วอ่านสักพักมันจะง่วงง่วงเหมือนเหมือนยานอนหลับเลยใครไม่ใครไม่เคยลองนะลองนะบางคนบอกอ่านแล้วมันง่วงก็ดีสิครับง่วงก็นอนไงนะอันนั้นเป็น routine morning routine เหมือนกันนะจะต้องตื่นเวลากี่โมงจะทำอะไรเนี่ยให้เด็กทำตาม step อย่างแบบนั้นนะมันจะมันจะดีกว่าแบบไม่มี routine อีกอันนึงคืออาจจะตั้งกฎเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในบ้านร่วมกันเนอะเช่นเอ่อถ้าเล่นของแล้วเก็บอย่างเงี้ยเด็กๆจิ๋วๆเลยงี้เขาไม่เข้าใจนะก็ก็พูดกับเขาว่าถ้า house rule ของเราหรือกฎของบ้านเราเนี่ยเป็นแบบนี้หรือถ้าใครพูดอย่าพูดแทรกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดพูดจาสุภาพอะไรก็ว่าไปนะ พยายามให้เด็ก self-care ก็คือดูแลตัวเองนะจริงๆตอนตอนเด็กเล็กๆเราก็ดูแลให้เขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาโตขึ้นเขาก็ต้องเป็นคนดูแลตัวเขาเองนะครับก็ต้องสอนเขานะเขาดูแลสุขภาพทั้งกายใจของเขาเอง อ่ะอีกเรื่องครับเออสอนเขาเรื่อง conflict resolution ก็คือวิธีการจัดการเรื่องความขัดแย้งนะเด็กๆเนี่ยบางทีมีปัญหากับเพื่อนๆมีอะไรเงี้ยก็ต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่เป็นคนชี้แนะชี้นำถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่ชี้แนะบางทีเด็กก็อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะไปการกระทำอะไรที่ที่คิดว่ามันดีแต่จริงๆมันอาจจะไม่ดีไปแก้แค้นเพื่อนไปไปเอ่อทำร้ายเพื่อนอะไรเงี้ยอาจซึ่งซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ เอ่อถ้าเกิดเด็กเจอแบบอารมณ์รุนแรงอะเนาะเขาบอกว่ามีวิธีการระบายมันออกมาหลายวิธีเช่นการพูดว่าเขารู้สึกยังไงนะครับแล้วเราก็ต้องรับฟังเขาด้วยนะหรือให้เขาไปออกกำลังกายไปวิ่งไปเตะบอลอะไรเงี้ยช่วยได้เป็นการระบายความโกรธความอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนชอบไม่ชอบออกกำลังชอบ เอ่อเขียนชอบวาดรูปชอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับให้ให้เขียนออกมาถึงความรู้สึกของตัวเองวาดรูปอะไรต่างๆก็จะช่วยทำให้เขาจัดการอารมณ์ของตัวเขาเองได้อันนี้พอพูดไปนะผู้ใหญ่ก็ทำได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็นเด็กเท่านั้น อีกเรื่องนึงคือบางทีเราคือเด็กๆเนี่ยเขากำลังจะค้นหา boundary boundary ก็คือขอบเขตนะบางทีผู้ใหญ่อาจจะต้องคอยช่วยเขานิดนึงว่าอันเนี้ยคุณทำได้อันนี้คุณทำไม่ได้นะอันนี้ลูกทำได้อันนี้ลูกทำไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้บอกว่าบอกแค่ขอบเขตว่าลูกทำไม่ได้แล้วจบนะผมคิดว่าเราควรจะอธิบายให้เขาฟังว่าถ้าเขาทำคือเขาทำได้หมดแหละถ้าเขาทำ consequence หรือว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะ จะ ช่วยได้เอออีกเรื่องนึงคือเด็กเนี่ยเรียนหนังสือก็มักจะมีปัญหาอาจจะนะไม่ใช่มักจะต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาที่โรงเรียนอยู่บ้างนะครับ เช่นทำงานไม่ไหวทำงานไม่ทัน โดนครูดุมีปัญหากับเพื่อนโดนแกล้ง หรือ มันมีปัญหาเรื่องเรื่องเอ่อจะจะเรียกว่าอะไรนะไปเรียนแล้วไม่รู้เรื่องเพราะว่ามีปัญหาที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาบอกว่า เราต้องพิจารณาสังเกตดูแล้วเราก็ต้องพยายามช่วยเขานะครับว่าเออเขาเขามีปัญหาเรื่องอะไรบางทีต้องฟังเขาแล้วก็พยายามหาทางช่วยเขานะเพราะเด็กๆบางทีก็หาทางออกไม่เจอนะเรื่องเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆบางทีทะเลาะกับเพื่อนเนี่ยเราคิดโอ้ยสมัยเราเราก็ทะเลาะมาบ่อยแล้ว แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเด็กแล้วจริงๆตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราแต่เราลืมมันไปแล้วไงเพราะเราพอเราโตเป็นผู้ใหญ่เราเราเห็นเรื่องของเด็กเป็นเรื่องเล็กไปหมดเลยนะครับเด็กไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับผมจำได้นี่ผมเล่าชีวิตผมให้ฟัง ตอนเด็กๆตอนประมาณประถมอะผมไปเตะบอลใช่ไหมแล้วเตะบอลแล้วมันไปโดนแว่นของผู้ปกครองคนหนึ่งแล้วแว่นเขาตกแล้วเลนมันเลนมันหลุดออกมา ผู้ปกครองคนนั้นก็โกรธ ซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกผมก็ไปยืนขอโทษนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการเดี๋ยวฉันจะไปบอกพ่อบอกแม่ จริงๆอ่ะมันมันพอมาผมเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแว่นมันไม่ได้แตกด้วยมันแค่หลุดจากกรอบซึ่งปัจจุบันเนี่ยแว่นอันเดิมผมก็เป็นเวลามันตกพื้นก็หลุดจากกรอบก็จับยัดเข้าไปก็จบแล้ว แต่พอไปขู่เด็กตอนนั้น ประถมป ปสองปสามอ่ะโอ้ผมซีดเลยนะคือแบบซีดแล้วว่าผมเลิกเล่นบอลเลยนะวันนั้นผมนั่งอยู่เฉยๆแล้วกลับบ้านไม่กล้าบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยคือเครียดเครียดมาเป็นอาทิตย์เลยอะ แล้วไม่กล้าไปเล่นบอลอีกเลยครับแล้วตอนเย็นๆก็นั่งหลบอยู่เพราะว่ากลัวเจอผู้ปกครองคนนั้นว่าเขาจะมาทำอะไรอย่างเงี้ย นี่คือเรื่องใหญ่สำหรับเด็กนะครับแต่ตอนนั้นนะโชคดีคุณคุณพ่อและคุณแม่ผมมาสังเกตเห็นว่าผมเป็นอะไรก็เลยถามผมผมก็ไม่ค่อยกล้าบอกเขาบอกบอกมาได้เลยผมก็บอกเตะบอลไปโดนแว่นเขาตกแล้วแว่นมันหลุด เขาบอกโถ วันหลังลูกมีอะไรต้องบอกนะเพราะว่าเรื่องนี้จริงๆถ้าเกิดสมมุติผู้ปกครองนั้นจะเอาเรื่องเอาราวจริงๆเนี่ยก็จ่ายค่า ค่าแว่นมันก็ไม่กี่บาทหรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะนะมันไม่ได้แบบใหญ่โตขนาดนั้นแล้วจริงๆผู้ปกครองคนนั้นเขาก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ว่า ขู่หรือพูดแค่คำเดียวเขาคงไม่ได้ตั้งใจด้วยนะแต่เขาคงโกรธอะแต่พอพูดคำเดียวเนี่ยผมผมเครียดเป็นสัปดาห์เลยครับเพราะนั้นบางทีอันนี้อันนี้พูดเตือนใจผู้ใหญ่ไว้ด้วยนะว่าคำพูดของท่านเนี่ยกับเด็กอ่ะมันส่งผลเยอะนะครับมันส่งผลเยอะถึงแม้ว่าท่านไม่ใช่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะนี่ยิ่งคุณพ่อคุณแม่ยิ่งส่งผลหนักเลยนะครับต้องระวังเรื่องคำพูดอย่างยิ่งนะครับ อีกอันนึงที่เป็นทักษะสำหรับเด็กนะครับเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยต้องรู้จักพักบ้างนะครับไม่ใช่ว่าบางคนก็แบบจะจะเรียกว่าอะไรนะลุยแหลกลุยแหลกนะอ่านหนังสือติดกันเลยโอ้ต้องติวหนักมากอะไรเงี้ยคือบางทีเด็กก็อยากจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะก็ก็แบบอ่านเยอะเกินไปนะครับไม่ใช้เวลาพักซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีกับเด็กเลยนะครับบางทีแย่กว่านั้นนะคือพ่อแม่บังคับด้วยต้องให้ได้เกรด A เท่านั้นนะลูก สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วมีพ่อแม่บางบางบางท่านด้วยชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่น พี่เขายังเก่งเลยทำไมเธอไม่เก่ง เพื่อนคนนั้นเขายังสอบได้คะแนนสูงทำไมเธอได้แค่ที่สอง โอ้ผมเห็นแล้วก็แบบ เราก็ไม่ใช่พ่อแม่เขานะ แต่ว่าก็อาศัยสื่อพอดแคสต์เนี่ยบอกว่าอย่าทำเลยครับน่าสงสารเด็กนะครับ ซึ่งซึ่งก็ผมก็ไม่อยากไป make judgment นะจริงๆแต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนแตกต่างกัน บางคนก็จะบอกว่า ก็เนี่ยแหละฉันไม่ต้องมาสอนฉันหรอกฉันน่ะโตมาได้ดีขนาดเนี้ยเพราะพ่อแม่บังคับ อันนี้ผมโน้ตไปนิดนึงนะความเห็นส่วนตัวนะ คือมันอาจจะไม่ใช่เพราะพ่อแม่บังคับก็ได้นะ ได้ดีขนาดนี้ทั้งๆที่พ่อแม่บังคับก็ได้นะ คือขนาดบังคับท่านยังได้ดีขนาดนี้ ถ้าเกิดพ่อแม่เนี่ยท่านอารมณ์อร่วยมากกว่านี้ ท่านอาจจะได้ดีกว่านี้ก็ได้นะ ให้เวลาท่านพักมากกว่านี้ ท่านอาจจะมีสมองที่ปราดเปรื่องกว่านี้ก็ได้ แต่อันนี้เวเรื่องนี้พูดไปก็เป็นดราม่าเปล่าๆนะครับ ผมคิดว่าวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คือผมอ่านหนังสือมา ผมก็คิดว่า เออ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีการวิจัย มันมีการทดลอง มันมันผ่านการพิสูจน์ในเชิงวิทยาศาสตร์มาแล้ว ก็ก็แล้วส่วนตัวเชื่อ แล้วส่วนตัวก็ใช้ด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากมาแชร์ว่า เออ ให้เวลาเขาบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าปล่อยปละละเลยคนละเรื่อง เวลาบอกให้เวลาไม่ใช่ตามใจทุกเรื่องไม่ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่า beat up เขาหรือว่า put pressure กับเขามากเกินไปนะครับ ตัวเด็กเองก็ผมว่าจะเป็นเด็กที่มีความสุขนะ ซึ่งผมว่าพ่อแม่ทุกคนมั้งก็อยากให้ลูกมีความสุขอะนะครับ อีกเรื่องนะพ่อแม่ลองให้เขามีความรับผิดชอบในบ้านบาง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 อย่างบ้างนะครับ เขาจะได้รู้สึกภูมิใจในตัวเขาเองนะทำอะไรที่เขาพอทำได้นะครับ ล้างจานกวาดบ้าน อะไรก็ได้ที่เป็นรูทีนด้วยนะ ให้เขาทำทุกวันก็จะจะจะช่วยเขาได้นะครับ อันนึงที่เราต้องฝึกเด็กเหมือนกันนะครับ คือคำว่า resilient resilient เนี่ยคือการลุกขึ้นมาหลังจากที่เราล้มเหลว ผู้ใหญ่ก็ต้องฝึกนะ แต่เราฝึกลูกเราตั้งแต่เล็กๆ ลูกเราเวลาไปแข่งกีฬาไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องได้เหรียญทองทุกครั้งที่แข่ง บางทีเขาแข่งแล้วเขาแพ้ เขาต้องรู้จักอารมณ์แบบแบบนั้น แล้วก็ให้ให้เขาลุกขึ้นมา วิธีการให้เขาลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งไปช่วยเขาอย่างเดียวนะครับ รอเขานิดนึง ให้เขาลอง struggle หน่อย แล้วลองดูซิว่าเขาทำกลับเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเขายังหาทางออกไม่เจอเราอาจจะชี้แนะเขาได้ เพราะเราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ เราก็ผ่านเรื่องพวกนี้มาได้นะครับ แต่อย่าไปอย่าไปด้อยค่าความรู้สึกเขานะว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นต้องเศร้าเลยไม่ใช่ เด็กมันเศร้าไง เราก็เศร้าตอนเราอายุเท่าเขาอ่ะเราก็เศร้า เขาก็อยากให้เราดีใจนะครับ สอนเขาว่า เออ มันมันล้มแล้วเราจะทำยังไง บางทีมันแค่ทางมันเป็นทางเดินของความสำเร็จนะนักกีฬาระดับโลกทุกคนผมคิดว่าเคยแพ้มาก่อน คงไม่มีใครมั้งครับที่เล่นกีฬานั้นครั้งแรกแล้วชนะมาจนกระทั่งถึงแชมป์โลกเลย ไม่เคยแพ้ใครสักคนผมยังไม่เคยเจอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาต้อง struggle แล้วก็เขา resilient ก็คือเขาลุกขึ้นมาได้ อีกอันที่เป็นข้อแนะนำที่ดีนะผมผมอยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่เลยคือเขาบอกว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นยังไง เราต้องเป็นแบบนั้นก่อน อันนี้ใช่เลยนะ อยากให้ลูกแบบอยากอยากขี้โมโห อย่าโกรธง่าย คุณต้องโกรธยากเหมือนกันนี่ ถ้าเกิดคุณมาถึงคุณใส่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 แล้วคุณบอกว่าอย่าโกรธนะ ห้ามโกรธนิสัยอย่างนี้ไม่ดี แต่คุณเล่นโกรธเขาตลอดอ่ะ มันขัดแย้งนะ เด็กเขาก็มองคุณนะ เขาคิดในใจเขาอาจจะไม่กล้าที่จะสวนคุณหรอก แต่เขาอาจจะมองว่า แล้วแล้วพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วแม่ทำอะไรอยู่เนี่ย นี่เธอหัดอ่านหนังสือซะบ้าง แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อ่านเลย แล้วแล้วทำไมผมต้องอ่านนะ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย lead by example นะ อยากให้เด็กทำอะไรนะ วิธีการที่ดีที่สุดคือทำให้เขาดู แล้วมันจะค่อยๆซึมครับ ลูกก็อยู่กับเราครับ บางคนบอกไม่เห็นซึมเลย มันไม่ยอมเชื่อเรา คือเราเพิ่งเริ่มทำไง ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ คือ คือจริงๆมันไอเดียคือเราควรทำมาตั้งนานแล้ว ถ้าเกิดเราอยากให้ลูกเป็นแบบนั้น เราก็ต้องเป็นแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว แต่เอาละเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่บางทีก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นมาก่อน แต่หวังดี ก็นี่ไง ฉันถึงอยากให้เธอเป็นไง เพราะว่าเด็กๆฉันไม่ทำไง ฉันเลยเสียดายไง ไม่งั้นป่านนี้ฉันรวยไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เริ่มทำแต่วันนี้ทำพร้อมกับลูกนี่แหละครับ ทำให้ลูกดู แล้วเราก็โชว์ให้เขาดูว่าเราก็ทำต่อเนื่อง ลูกอะ่ะ โดยธรรมชาติอ่ะอยากอยากเป็นเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่เป็นอยู่แล้ว เขาอยู่กับเราเขามองเราเป็นตัวอย่างอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอยากให้เขานอนเร็วนอนเร็วด้วยดิ ไม่ใช่ไล่เขาขึ้นนอนแต่ตัวเองนั่งดู Netflix อยู่ เอ้า แล้วอย่างนี้คุณจะไปให้ลูกนอนเร็วทำไม ลูกเขามีคำถามอยู่แล้วทำไมพ่อแม่ดูได้ ซึ่งบางคนก็บอกว่าก็รอให้แกโตอย่างฉันก่อน เขาก็ไม่เข้าใจนะว่าต้องรอให้โตอ่ะทำไมตอนนี้เขาดูดูแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้นะจะทำให้ลูกอารมณ์ดีลูกอะไรที่เมื่อกี้ผมพูดว่าลูกก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมพ่อแม่ก็ต้องดูแลตัวเองนะ บางคนเป็นพ่อแม่ที่แบบว่าฉันจะอุทิศตัวเพื่อลูก ฉันยอมเจ็บป่วยเพื่อลูกไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับ ข้าวฉันไม่กินลูกต้องได้กินก่อน เอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านยากจนข้นแค้นขนาดนั้นเข้าใจนะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อข้าว แต่ว่าปกติ ทั่วๆไปแล้วกันนะครับ เราไม่ได้ยากจนข้นแค้นขนาดที่จะต้อง ต้องถ้าเรากินลูกจะไม่มีกินอ่ะคงไม่คงไม่ได้ถึงเคสนั้นทุกทุกท่านนะฮะ แต่ว่าบางคนไม่ยอมกินเลยบอกไม่ได้หรอกลูกต้องกินให้แบบให้ดีสุดท้ายถ้าเราป่วยลองคิดถึงภาพแล้วใครจะเลี้ยงดูลูกเราใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองที่พูดมาทั้งหมดแหละนอนหลับกินอาหารเป็นประโยชน์ออกกำลังกายมันต้องมีด้วยนะครับเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องง่ายผมบอกเลยนะครับแต่ไม่ได้ discourage หรือว่าไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกท้อใจในการมีลูกนะ เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะเดี๋ยวนี้เขาพูดถึงว่าเอ๊ะบางคนก็ไม่อยากมีบางคนก็มีก็แล้วแต่คนนะครับไม่มีลูกก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่แต่กำลังจะบอกว่าอาจารย์ที่ปรึกษาผมพูดอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าเป็น painful happiness แล้วผมว่ามันมันใช่เลยเขาพูดตอนที่ผมมีลูกใหม่ๆอาจารย์ที่ปรึกษาตอนสอนปริญญาเอกนะผมมีลูกตอนผมเรียนปริญญาเอก ตอนนั้นเนี่ย มันใช่เลยคือมันมันมันเหนื่อย แต่มันมีความสุขสุดๆแล้วปัจจุบันก็ยังใช่อยู่นะครับก็มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะแต่มันแลกมาด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองนะ มันมีหนังสืออยู่เล่มนึงอะผมจำไม่ได้เขาบอกว่าหรือใน Facebook เลยสักอย่างเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่พ่อสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่จะทำให้ลูกได้ก็คือดูแลตัวเองให้ดีครับ โอ้ใช่มากเลยโดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีอายุเยอะๆอะ ถ้าพ่อแม่ดูแลตัวเองดีๆแล้ว สุขภาพแข็งแรงลูกมีความสุขทุกคนเชื่อดิถ้าพ่อแม่มีความสุขลูกมีความสุขเกือบทุกคนเอางี้แล้วกัน แต่ถ้าพ่อแม่กลุ้มใจพ่อแม่ทุกข์พ่อแม่ไม่สบาย ลูกไม่มีทางมีความสุขได้เลย ถ้าคุณรักลูกจริงๆนะคุณอยากให้ลูกมีความสุขคุณต้องมีความสุขก่อน แล้วการที่เราจะมีความสุขเราก็ต้องดูแลตัวเอง เราก็ต้องดูแลทั้งกายและใจของตัวเองให้ดีนะครับ นั้นต่อต่อเนื่องเลยนะเขาก็บอกว่าให้เรารักตัวตัวเราเองอะนะครับ เรารักตัวเราเองมันก็จะทำให้ตัวเราดี ตัวเราดีลูกเราก็จะดีนะครับ เราจะรักคนอื่นไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราไม่รักตัวเราเองนะครับ อ่ะถัดไปนะครับ สอนให้เรารู้จักยอมรับตัวเอง อันนี้สอนสอนลูกได้เลยนะเจ็ดสอนตัวเองก็ได้นะครับว่าเออมันแต่ละคนมันแตกต่างกัน เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรักตัวเราเองหรือยอมรับตัวเราเอง อย่าดูถูกตัวเอง อย่ารู้สึกว่าตัวเองแย่ตัวเองไม่ได้เรื่องตัวเองห่วย แต่เชื่อไหมมีอีกพ่อแม่บางท่านแล้วกันนะครับ คือนอกจากไม่ได้ให้ลูกยอมรับตัวเองแล้วไปด่าว่าตัวตนลูกอีก ว่าแกมันโง่ แกมันไม่ได้เรื่อง พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับ ผมก็พูดไปเดี๋ยวก็จะไป make judgment ของกับแต่ละท่านอีกว่าทำไมอาจารย์มายุ่งอะไรกับลูกผม ผมจะเลี้ยงลูกผมแบบนี้ <laughs> ก็ก็ได้ครับ ท่านมีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเลี้ยงลูกท่านแบบไหน แต่ว่าอันนี้เอาหนังสือมาเล่าให้ฟังนะครับ มามาบอกให้ฟัง แล้วส่วนตัวก็ทำแล้วก็เชื่อ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะดี ก็อย่าไปทำร้ายตัวตนเขาฮะ เสริมเสริมเติมความยอมรับตัวเองให้เกิดขึ้นนะครับ ตัวเราเองนะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆสอนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะ ต้องมีเวลาส่วนตัวเหมือนกัน บางคนก็ตัวติดกับลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดบ้างนะ บางทีลูกเขาก็ไม่ได้อยากให้ติดกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โดยเฉพาะลูกที่มีอายุเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย เขาก็แบบถ้าติดมากเขาอึดอัดเหมือนกันนะ บางคนไม่ได้เลยต้องกินข้าว ต้องทุกอย่างต้องอยู่กับลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับเพื่อนลูกจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ต้องไปด้วย เขาจะสนุกยังไงฮะ ถ้าพ่อแม่จะเดินตามเขาไปตลอด <laughs> เขากำลังไปเที่ยวกับเพื่อน ก็ก็อย่าอย่าถึงขนาดนั้นนะ เอาเวลามาอยู่กับตัวเองปล่อยปล่อยลูกไปกับเพื่อนบ้างก็ได้นะครับ เราก็จะได้มีเวลาดูแลตัวเราเองด้วยนะครับ เอ่อถ้าเราอยากที่จะให้ลูกมีอารมณ์ที่ดี เราเช็คอารมณ์ตัวเองนะ เรามีปัญหาหรือเปล่า บางทีถ้าเกิดพ่อแม่มีปัญหาเรื่องอารมณ์เนี่ย ก็ก็ลูกมักก็จะมีปัญหาต่อเนื่องไปอ่ะ ไม่ใช่กรรมพันธุ์หรอก มันเป็นตัวอย่าง มันเป็นความเครียดที่เกิดขึ้น ถ้าพ่อแม่มีปัญหาเรื่องการจัดการอารมณ์โกรธ ลูกก็จะมักจะมีอารมณ์โกรธ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะกดไว้ เขาอาจจะไม่กล้าพูดออกมา ซึ่งมันไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดี อันสุดท้ายนะที่จะฝากไว้ก็คือว่าถ้ามันเลยเถิดจนกระทั่งเราคิดว่าเออนั่งเออเราเราเราจัดการไม่ได้ละ ลูกเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกให้เราเริ่มหา คนช่วยครับ อาจจะไปคุยกับคุณครูที่โรงเรียนนะลูกมีปัญหาการเรียนหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือในโรงเรียนก็จะอาจจะมี มีคุณหมอพยาบาลหรือนักจิตวิทยาต่างๆนะครับ หรือเราโรงเรียนไม่มีเราก็ไปหาคุณหมอไปหานักจิตวิทยาเด็กอะไรเงี้ย บางคนอาจจะยังไม่อยากไป คุณลองไปอ่านหนังสือประมาณนี้หนังหนังสือแนวแนวนี้นะครับ Self Help Book นะครับสำหรับการเลี้ยงลูกมีเยอะมากเลยนะฮะหรือไปฟังพอดแคสต์ก็ได้นะครับ ก็ลองไปสืบสืบค้นดูนะครับนะ เออบางทีอาจจะต้องคุยกับลูกนะว่าเออถ้าเกิดลูกแบบยังมีปัญหาพ่อหรือแม่ก็ไม่รู้จะช่วยลูกให้หายกลุ้มใจยังไง ลองไปหา professional help ไหมไปหาคนที่เขาเป็น professional เป็นคุณหมอไหมนะครับแล้วก็พาลูกไป แต่ไม่ไม่ต้องไปบอกเป็นตราบาปว่าแกมันไม่ได้เรื่องจนกระทั่งฉันต้องพาไปหาหมอแล้วนะ มาหาหมอไม่ใช่เรื่องน่าอับอายนะครับ เป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมือนเรา ตัวร้อนเนี่ย เวลาเราตัวร้อนเราไปหาหมอไม่มีใครมาว่าเราใช่ไหมว่าไอ้นี่ตัวร้อนแล้วไปหาหมออีอ่อนแอไม่มีใช่ไหมแต่พอเป็นซึมเศร้าหรือเครียดแล้วไปหาหมอบางคนก็ โดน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 ว่าโดนดูถูก ซึ่งจริงๆไม่ควรไงมันมันมันเป็นปกติธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็พูดคุยปรึกษานะครับ หรือ กลุ่มผู้ปกครองก็ได้นะถ้าสนิทสนิทกันเนี่ยเพราะว่าบางอย่างที่เราเจอเนี่ยผู้ปกครองบางคนเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะครับ ก็เขาก็อาจจะแนะนำได้ว่าอ๋อผมผมเคยเจอเหมือนกันครับ วิธีนี้ work วิธีนี้ไม่ work กับลูกผม เราก็ไม่ได้แปลว่า work กับลูกเขาจะ work กับลูกเราเสมอไป แต่ว่ามันก็ดีกว่าเราจะมานั่งลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับ โอเคเนอะประมาณนี้นะครับ หนังสือชื่อ Help Your Child Manage Their Moods นะครับอของคุณลุยส์เบตตี้นะครับ ยังเข้าใจว่ายังไม่มีแปลไทยหรอก แต่ว่าก็เป็นหนังสือเล่มเล็กๆ เล่มหนึ่ง แต่มีเนื้อหาดีนะครับ เป็นวิธี ร้อยหนึ่งวิธีในการจัดการเรื่องอารมณ์ของลูกๆเรานะครับ ก็ได้ตั้งแต่เด็กๆ จนทั้งวัยรุ่นเลยนะครับ แล้วที่มาเล่าให้ฟังอีกบางคนบอกโอ้หนูหรือผมไม่มีลูกเลย ผมว่าหลายข้อจัดการอารมณ์ตัวเองได้นะ ผมอ่านเนี่ยผมก็ได้สองเด้งนะ อ่านไปดูดูผมผมมีลูกไง ผมก็เอาไว้ผมชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอยู่แล้ว เอาไว้เสริมความรู้ตัวเองเวลาเราเลี้ยงลูกนะ เพราะเราก็ไม่เคยเลี้ยงลูกในวัยแบบนี้มาก่อน ทุกวัยอ่ะมันคือ new experience ผม ตอนเลี้ยงลูกห้าขวบก็เป็นครั้งแรกในชีวิต พอเลี้ยงลูกตอนอายุสิบห้าก็เป็นครั้งแรกในชีวิตอีกเหมือนกันที่เลี้ยงลูกตอนอายุสิบห้าตอนลูกอายุสิบห้าก็ มีคนเขาผ่านมาแล้วไง ก็อ่านนะครับ อ่านเสร็จแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังด้วย เพราะว่าหลายคนก็คงไม่ได้อ่านหรือไม่ชอบอ่านนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.